ยังไม่ต้องรีบดับทุกข์ แค่ทนอยู่กับทุกข์ให้ได้เท่านั้น แค่นี้ยังไม่พอหรือ คำตอบคือจะพอหรือไม่พอ มันก็เป็นอย่างนั้นกันทั้งโลกอยู่แล้ว อย่างที่พระท่านสอนว่า ที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์ ก็ดูเถิด มีใครในโลกนี้ ที่เลือกจะไม่มีความรักกันบ้าง ต่างก็เลือกที่จะมีความรักทั้งๆ ที่จะต้องมีทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้น ในคำสอนของพระพุทธศาสนาจึงไม่ได้มีแต่เรื่องดับทุกข์อย่างเดียว แต่ยังมีเรื่องให้ทนอยู่กับความทุกข์ด้วยธรรมะ ด้วยขันติให้ได้อยู่ด้วย เป็นอันว่าสำหรับกับคำถามนี้ จะพอหรือไม่พอ มันก็เป็นอย่างนั้นกันทั้งโลกอยู่แล้วครับ